เยอะสวัสดีค่ะทุกคน เปิดแบบสีหน้าชั่วร้ายอะ วันนี้มีไอเดียจะทำเมนูเชื่อไม่ได้อีกแล้วค่ะ วันนี้เช้งไปมีไอเดียบางอย่างที่น่าสนใจ รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเมนูเชื่อไม่ได้อันใหม่ของเราได้ แล้วก็เหมือนเดิมยังไม่เคยลองทำเลยมาทดลองทำไปพร้อมกัน มาดูกันว่ามันจะรอดไหมและเมนูเชื่อไม่ได้วันนี้จะเป็นอะไร พูดเลยใบ้ให้ว่าของแพงแต่จะทำจากของถูก <laughs> อ้วนขี้ตาหยุด stop ขอเช็ดขี้ตาก่อน อี ขี้ตาน้องโฟ มีอะไรอยากจะฟ้องทุกคนมากค่ะ เจ๊เนี่ยปวด head กุม heart มาก แดกอยู่นั่นน่ะเนี่ยแผ่นรองเนี่ย ฮะ มันอร่อยเหรอ กัดแล้วก็กินอยู่นั่นน่ะ แล้วก็ขี้มันออกมาเป็นแผ่นรองนอนรองนั่งเนี่ยฮะอ้าวและก็มีคนถามหาช่วงเปิดคอนหน้าเตาของเราเยอะว่าช่วงนี้มันหายไปไหนใช่แล้วช่วงนี้เปิดคอนหน้าเตาของเรามันหายไปนะคะด้วยปัญหาที่ช่วงแรกมันคือเช้งเจ็บคอเว้ยแต่สักพักหนึ่งพอเช้งหายพอเสียงกูกลับมา <laughs> กีตาร์ล็อกพัง <laughs> คือมันแบบ combo อะทุกคนก็เลย เว้นไปก่อนพักหนึ่งแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมา comeback นะแอบมีไอเดียอยากจะทำแบบ เปิดคอนหน้าเตาที่ดีกว่านี้แกเราร้องกันแบบสดๆกับกล้องอย่างเงี้ยกับไมค์กล้องเลยนะไม่ได้มีเครื่องทรงเครื่องเสียงอะไร ครับ ดู ก็ถ้าเกิดมีสปอนเซอร์เครื่องทรงเครื่องเสียงสนใจยังไงอุ้ยตายค่ะขี้หมาเซนเซอร์ <laughs> ถ้ามีสปอนเซอร์เครื่องเสียงสนใจอุปกรณ์ดนตรีใดๆสนใจหรือจะเป็นสปอนเซอร์อาหารเจ้าประจำเหมือนเดิมก็ได้นะคะเพราะว่าช่องเราเนี่ยก็เป็นทาง foodie อยู่แล้วเนาะแต่อุปกรณ์ดนตรีก็ได้เช่นกันสามารถติดต่อมาได้ที่ luckytree.contact@gmail.com ค่ะขึ้นตรงนี้เลยนะคะตัวใหญ่ๆเลยค่ะใหญ่อีกค่ะ ว้ายเมื่อกี้ทุกคนเห็นล็อกปะ โทรมาอีกตายยากเหลือเกิน ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ล็อกมันเดินลงมาเห็นบ้านในกล้องน่าจะเห็นนะล็อกวิ่งลงมาจากบันไดอะ ล็อกมันวิ่งออกมาเอาพัสดุดีนะมันไม่ได้สังเกตเห็นว่าเราถ่ายคลิป <laughs> แล้วถ้าเมื่อกี้ทุกคนสังเกตทุกคนจะได้ยินว่าเสียงโทรศัพท์เสียงริงโทนล็อกมันเป็นเพลง Angry Bird <laughs> เช็คกันเลือกตั้งเพลงนี้ให้ล็อกเป็นพิเศษเลยเพราะว่าล็อกแม่งชอบเป็นคนหน้าตูดเว้ยล็อกมันเป็นคนหน้าตูดและคิ้วก็เข้มแล้วก็ชอบขมวดคิ้วอย่างเงี้ยหน้าเหมือนโกรธใครอยู่ตลอดเวลาเป็นหน้า preset เป็นหน้า default ของเขาคือเจอล็อกล็อกก็จะหน้าเป็นอย่างนี้ตลอดหน้าแม่งโคตรเหมือน Angry Bird เลยรู้สึกว่าเพลง Angry Bird เนี่ยเหมาะกับล็อกสุดๆและเมนูเชื่อไม่ได้ที่เราจะทำในวันนี้นั้นก็คือ อูนิปลอมนั่นเอง ใช่แล้วอูนิไข่หอยเม่นสีเหลืองๆอมส้มๆออกน้ำตาลนิดๆที่มันแพงๆนั่นแหละค่ะทุกคน เช้งมีไอเดียจะลองทำอูนิปลอมด้วยสิ่งนี้ จริง ขนมปังค่ะแต่จะรอดไหมจะ work หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะออกมาเป็นอูนิหรืออูเน่า ไปลุยมาอุ๊ย ลืมไข่ มาพระเอกคือขนมปัง พระรองคือไข่ นางเอกคือนมพ่อพระเอกแล้วกันอะ คือนูเทลล่านูเทลล่า ฉันว่าสีสิ่งนี้จะเป็นตัวแปรสำคัญแต่ก็กลัวว่ามันจะแบบดูเหมือนอูนิที่แบบไม่สดจะเน่าแล้วเพราะมันอมน้ำตาลเกินไปแล้วก็มีเตรียมสีผสมอาหารมาเผื่อไว้นะคะสูตรเนี้ยเช้งดัดแปลงมาจากเมนูไวรัลเมนูหนึ่งของฝรั่ง ช่วงหนึ่งเช้งเคยเห็นฝรั่งเขาเอาขนมปังมาทำพุดดิ้งกันนะทุกคนเช้งเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเอามาปรับส่วนผสมสักหน่อยแล้วก็ปรับอัตราส่วนให้มันไม่ได้เหลวจ้อขนาดนั้นน่ะมันน่าจะพอขึ้นรูปออกมาให้มันเหมือนตัวอูนิได้ ตัวขนมปังเนี่ยดันซื้อผิดซื้อแบบมีขอบมานะคะเนี่ยฉันกลัวว่าเดี๋ยวขอบมันอาจจะไม่เหมือนขออนุญาตเอาขอบออกแล้วกัน จะแค่ฉีกขนมปังเป็นชิ้นเล็กๆพอ สูตรที่เป็นการเอาขนมปังไปทำพุดดิ้งอ่ะ เขาจะเอาไปปั่นให้ละเอียดเลยนะแต่เราไม่ได้อยากได้ความละเอียดขนาดนั้นเรายังอยากได้ความเป็นแบบ เนื้อขนมปัง แบบเนี้ย เพื่อเอามาหลอกเป็น texture ของ อูนิเพราะตัวอูนิอ่ะ เขาไม่ได้เรียบเนียนนะเขาจะมีความแบบใช่ไหม feel เหมือนผ้าคีริ้วนิดนึง ตอนนี้ขนมปังเราเป็นแบบนี้เรียบร้อยเป็นชิ้นๆฝอยๆ พูดเลยว่าอัตราส่วน กะล้วนๆเพราะเราต้องมาเดากันว่า มันต้องการความข้นความหนืดหรือความเหลวเท่าไหร่เพื่อที่จะเอามาปั้นได้นะคะ เอาไข่ลงไปก่อนฟองหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยๆมากะปริมาณนม ไปไข่ ฟองเดียวพอไหมเนี่ย คิดสิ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  เอาลองฟองเดียวก่อน เดี๋ยวเราจะต้องใส่ พี่เนยถั่วอ้าวอันนี้โคตรใหม่เลยว่ะยังไม่ได้แกะกะอีกแล้ว อูนิมันจะมีความมันๆหน่อยใช่ไหมจากที่กินอีขนมข้าวเกรียบรสอูนิเพราะฉะนั้นอีนี่ต้องเด่นหน่อยเนยถั่วมันมีความมันๆนัวๆเนาะ เอาเยอะหน่อยละกัน ประมาณนี้ เงียบ ตามด้วยนม เอาสักประมาณนึงก่อน กะเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่จะพยายามไม่ให้มันเหลวเกินไปเพราะว่าอย่างที่บอก ฉันอยากให้น้องเขาอยู่ในสถานะที่ ปั้นขึ้นรูปได้ ตอนนี้อันนี้เหมือนข้าวเด็กมากอะเอาจริงๆเนี่ยเหมือนทำข้าวเด็กขอคลุกให้เขาเข้ากันแป๊บ อุ๊ยหลังจากบดบี้บี้ smash smash ไประดับหนึ่งแล้วอะ มันได้ความ texture ที่ฉันอยากได้ นี่ มันจะมีความ texture ตะปุ่มตะป่ำตะปุงตะปุงคล้ายคล้ายอูนิแต่เดี๋ยวต้องบดให้มันละเอียดกว่านี้อีกแล้วก็ความเข้มข้นใกล้เคียงแต่เดี๋ยวจะเพิ่มเนยถั่ว แล้วก็ผสมสีไปอีกนิดนึง
Okay.
ใช่มองศิลปะอีกแล้วชอบ ตอนนี้เชงได้ texture ที่เชงชอบแล้วแอบเหมือนน้ำพริกมันปูนิดหน่อย แต่สีมันยังไม่อูนิเดี๋ยวขอเปิดรูปอูนิเทียบและแต่งสีนิดนึงอูนิเนี่ยมันจะมีความแบบว่าเหลืองอมส้ม นี่อูนิมันจะมีความแบบนี้ใช่ไหม ค่อยๆเติมเปิดไม่ออกค่อยๆเติมทีละนิดนะคะ ทีละนิดเพราะว่าสีผสมอาหารเรามันเป็นสีผสมอาหารแบบน้ำ เดี๋ยวมันจะทำให้ส่วนผสมเรามันเหลวลงด้วย นี่คืออูนิที่เราต้องการให้เหมือน สีมันเหมือนยังวะ มันก็ดูใกล้เคียงแล้วเนาะ กลัวเติมเข้าไปอีกแล้วมันจะเป็นแบบแป่นแหลนเกินแล้วมันจะดูไม่เหมือน อีกนิดนึงแล้วกัน ว้ายรอบนี้เหมือนมากนี่รอบนี้เหมือนมากสีคือใช่แล้วสีคืออูนิ เอาละทีนี้ความยากละ เราจะต้องปั้นทรง <sighs> คือทรงของอูนิเนี่ยมันบางทีมันก็รูปร่าง คล้ายๆเหมือนลิ้นอะ เอาเป็นว่าฉันจะพยายามปั้นให้มันเป็นเหมือนลิ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแกะลวดลายกันเพราะว่าอูนิมันจะมีลายแบบผ่ากลางนิดนึงใช่ไหม ไปอีเช้งมีภาพในหัวแล้วว่าจะปั้นยังไงที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือแล้วว่าจะมีปัญญาปั้นไหม ก่อนอื่นนะคะส่วนผสมของเราตอนนี้มันมีไข่ดิบอยู่เพราะฉะนั้นเช้งกะว่าจะเอามันไปนึ่งเพื่อให้สุกด้วย นะก็ต้องเตรียมซิงค์รอไว้เลยใช่ไหม
กูชื่อซึ้ง
แล้วเช้งเอาแผ่นรองอบมาวางลงนิดนึงเพราะกลัวเขาติดซิงค์
ก็บอกว่าไม่ได้ชื่อซิง มึงเข้าใจไหมกูชื่อซึ้ง
ติดซิงค์มาคือจบ
ยังจะซิงอีก
game over เลิก
ใช่เลิกเลิกเรียกกูว่าซิงสักที
เดี๋ยวจะลองปั้นให้เขาเป็นกลมๆด้วยช้อน จะคอยเห็นแบบเชฟเขาเสิร์ฟอาหารด้วยแบบปิ๊กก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 ิ๊กแล้วออกมาเป็นแบบเนียนๆนะ เดี๋ยวลองปั้นดูก่อนอันแรกทุเรศได้ไม่เป็นไร ทำยังไงวะบางทีเราก็เห็นเชฟทำแล้วมันดูง่ายอะ ที่แบบตะล่อมไปตะล่อมมา ไว้ไว้ไว้วิเห็นแววเห็นแวววู้ <laughs> ตื่นเต้นอะ แก คอนเทนต์เนี้ย ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนนะไม่ได้คิดมาก่อนคือคิดแบบออกแบบไว้ในหัวแต่ยังไม่ได้ทำจริงมาก่อน แล้วก็ไม่ได้ไปเอาสูตรสำเร็จมาจากไหนนะคะอีเช้งคิดเองค่ะเพราะฉะนั้นแบบเวลามันสำเร็จอะก็อย่าด่าว่า โอ๊ย อะไร over acting คือมันดีใจจริงๆว่าเราแบบเราทดลองเราคิดแล้วทดลองทำ <gasps> แล้วมันออกมาดีมากเว้ยเว้ยเว้ย แกต้องดูแกต้องดู ทุกคนดู ทุกคนดู นี่แหละคือสาเหตุที่ไม่ปั่นขนมปังทุกคนดูดิ ทุกคนดูเห็นลอยๆปะ เห็นริ้วรอยนั้นไหมนี่ยังไม่ได้บากตรงกลางเลยนะ แล้วกูเอาลงแผ่นรองยังไงแล้วเนี่ย เอาช้อนอันเดิมมาตะล่อมก่อน สวยๆนะฮึบ3 4ป้ายฮึบฮึบ ขอไปทำต่อแล้วเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดู เหมือนไหมจ๊ะ ยังไม่ได้ผ่าครึ่งอู้แต่ชิ้นนี้เหมือนมากเลยอะชิ้นที่กล้องโฟกัสอยู่คือเหมือนมาก อีอันนั้นก็คล้ายๆรูปทรงคล้ายๆ อันนี้แอบมีแบบบิดๆขอบๆนิดนึงเดี๋ยวซ่อมก่อนซ่อม เธอ ตรงนั้นน่ะไว้ยิ่งซ่อมยิ่งแย่ยิ่งซ่อมยิ่งแย่ จงอยู่ไปแบบเดิมนั่นแหละโอเคไม่ไปยุ่งกับมันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวฉันจะทำเส้นผ่าก่อนเพราะอูนิมันมีเส้นผ่าด้วยใช่ไหม เนี่ยอีอูนิมันต้องมีเส้นผ่าตรงกลางมันผ่าตรงๆไหมนะเดี๋ยวขอดูรูปก่อนดูรูปอีกทีเนี่ย โอเคผ่าตรงกลาง ลองนะ กล้องก็ต้องถ่ายมือก็ต้องทำ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นทำนะทุกคนเพราะว่ากลัวถ้ามีดมันจะใหญ่เกินไปแล้วมันไม่เหมือน เหมือนปะ โอเคไปดูเล็บมาแล้วมันไปถึงขอบเลยทุกคน เพราะฉะนั้น ก็มาให้สุด มันจะมีแตกข้างด้วยนะเพื่อความเนียนเพื่อความธรรมชาติ นี่ แกะสลักอุ๊ย รอยตรงนั้นเหมือนโดยธรรมชาติ เปลี่ยนอันเป็นธรรมชาติปล่อยไปทีละอันแล้วเดี๋ยวเราจะหาอันที่เหมือนที่สุด จ้าดา เสร็จแล้ว ใกล้เคียงอยู่ยอมรับไม่ได้เหมือนเป๊ะ 100% ขนาดนั้นเพราะว่า หอยเม่นมันเป็น แบบว่าลวดลายของมนุษย์ธรรมชาตินะคะทุกคนเราพยายามจะปลอมนะแต่อันเนี้ยใกล้เคียงมากสองอันเนี้ยคือใกล้เคียงมากอันนี้อาจจะลึกไปหน่อยอันนี้อาจจะเป็นหลุมใหญ่รูใหญ่ไปนิดนึงอย่างกับเม็ดกาแฟเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรเราทำสำรองไว้เยอะจริงๆมันสวยนะมันน่าเอามากินเลยแต่ว่าไม่ได้ทุกคนมันมีไข่ดิบนะคะเอาไปนึ่งให้มันสุกดีกว่า ไปลงซึ้งไปเป็นที่เรียบร้อย Oh my god มันไม่เปลี่ยนรูปทรงขอบคุณสวรรค์แกไม่ต้องตกใจว่าทำไมมีช้อนอยู่ในนั้นอีมุมกระดาษมุมนั้นน่ะมันโดนไอ้น้ำแล้วมันพยายามจะพับขึ้นมาแปะอีกอันนี้ฉันก็เลยเอาช้อนโยนเข้าไป <laughs> เพื่อให้มันถ่วงน้ำหนักไว้ นี่ให้ทุกคนดูชัดๆอีกทีนี่คือหอยเม่นปลอมของเราที่นึ่งจนสุกแล้วนะคะ นี่คือสีตอนหลังนึ่งและนี่คือสีก่อนนึ่งแอบเห็นความต่างไหมยังรู้สึกว่า ก่อนนึ่งมันจะส้มเหลืองๆกว่านิดหน่อยพอนึ่งเสร็จแล้วมันจะจืดลงนิดนึง ระหว่างพักให้น้องนางเขาเย็นตัวลงก่อนตอนนี้เขาร้อนมากนะคะเราจะมาเตรียมซูชิที่เราจะเอาหอยเม่นของเรามาวางลงไป เช้งไปสั่งซูชิแถวบ้านง่ายๆมา กะว่าจะเอาซูชิจริงอะ วางผสมไปด้วย เห็นไหมในนี้มันจะมีซูชิหน้าแซลมอนอย่างอื่นมาด้วยถึงแม้ว่าจะกลิ้งไปบ้างนะคะ เพราะว่าไรเดอร์น่าจะซิ่ง หน้าที่เราจะเอามาดัดแปลงคือตัวข้าวห่อสาหร่ายอันนี้นะคะเดี๋ยวเช้งจะตักปูอัดออก อุยตายแล้วหมาจมูกขมุกขมิบมากันใหญ่เลย ลูกมันหอมใช่ไหม จะเอาปูอัดออก แก อูนิน้อย เอาออกมาได้แล้วพอมันเย็นปุ๊บมันหยิบออกมาได้อย่างนี้เลย เราจะต้องเลือกอันที่เหมือนที่สุดเพราะว่าซูชิเรามี3อัน น้องคนนี้ก็ดูใช้ได้น้องคนนี้ก็ดูดี อ่ะลองน้องคนนี้ จะหยิบซูชิขึ้นมา นี่เราทำการเอาหน้าเขาออกไปแล้ว เอาน้องคนนี้ไว้ข้างล่างว้ายจริงๆมันแค่อันเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้พอดีเป๊ะเลยอะ แกนี่พอดีเป๊ะเลย แต่ไม่เอามันไม่เหมือน เธออูนิปลอม แก อูนิปลอมด้านนี้โคตรเหมือนอะด้านนี้เหมือนโคตร ขอแต่งกันนะฉันจะไม่แต่งจานนะฉันแต่งในนี้แล้วฉันจะบอกอีล็อกว่าซื้อมาเพราะว่าอยากลองชิมอูนิ การแสดงเก่ง ดูพรีเมียมขึ้นมาทันทีดูเป็นแซนด์วิชอูนิเอ้ยแซนด์วิชอะไรล่ะดูเป็นซูชิอูนิ ใส่เข้าไปในกล่องแล้วพูดเลยว่าเนียนจิ๊บ ดูไม่ออกเพราะมีเพื่อนมาช่วยผู้สมรู้ร่วมคิด1 2 3วางไว้ ไปตามร็อคมากินข้าวดีกว่า เจ็บแขน ผมไม่เล่นกับเขาเลยอ่ะ
แล้วกูถือไม้กอล์ฟลงมาทำไม
เจ็บแขนอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ตีลั กาศอกกระแทกโซฟา
อู้
เขาลองสั่งดูเขาอยากกินอูนิยังไม่เคยชิม
แถวนี้มีขายอูนิเหรอวะ
นี่แต่แพงนะ
เท่าไหร่อ่ะ
ก็ทั้งหมดที่รวมค่าส่งรวมอะไรก็ประมาณ1,000 something
พันเลยเหรอ
มันค่าส่งไง
แค่นี้1,000
เขากินของเขาไปแล้ว สั่งมา2 เซต
ไม่อูนิชิ้นมันใหญ่ขนาดเนี้ย อูนิชิ้นใหญ่มาก
ก็มาเลยแพงไง สดไหมแซลมอนเมื่อกี้เขากินอร่อยดีนะยำแซลมอน
ก็ได้แต่มันเขาเรียกอะไรมันเซ็งแล้วอะ
ใช่ใช่มันนานละ
มันเซ็ง แต่อูนิเขากินได้ไม่เยอะนะมันเลี่ยนมาก
ลองชิมดูดิ
อูนิ
โฟไม่ต้องโฟอย่าไปแย่งอย่าแย่งพี่ลองหมากินอูนิไม่ได้
ไม่ค่อยมีกลิ่นเลย อะไรอ่ะ
อูนิเชื่อไม่ได้ ทำไมมันแย่เหรอ
มันไม่กินลิ้น
ระวังไอ้โฟจะกินชิ้นนั้นแล้ว อีชิ้นนี้ ก็อัดอยู่
เหมือนมากๆเหมือนมาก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 
ตอบแบบยังคิดยังทำมาก
มันโห มีซอสด้วย
เอาไม่ใช่ซอสของคนอื่นไหลมาหามัน เป็นไงประทับใจไหมฉันนั่งคิดนานมาก
เอาอะไรมาทำวะ
ให้ถ่ายมันอร่อยไหมก่อน
คือมันแปลกลิ้นมากแล้วกลิ่นมันไม่ชินก็เลยนึกว่าอูนิมันเสียทุกคนก็เลยคายทิ้งอ่ะเดี๋ยวเราลองชิมอีกทีหนึ่งนะ
ลองชิมดูอีกที
เอาชิมทั้งคำหรือชิมแค่อูนิ
ชิมแค่อูนิก็ได้มันอาจจะไม่เข้ากับข้าวอ่ะแล้วข้าวมันแฉะแล้วเย็นแล้วนะ
<laughs> อูนิมึงแข็งมาก <laughs> ดูทุกคนดู texture อูนิมัน
เดี๋ยวจะเฉลยให้ว่าทำไมมันต้องแข็ง
มีกลิ่นไอ้นี่ละ peanut butter
นูเทลล่า
ก็
จะเอาความมันไง
ความมันได้ความมันได้อันนี้มันเหมือนแบบ มีความเป็นแป้งเค้กอะใช่แป้งเค้กป่ะ
คล้ายๆมันคือพุดดิ้งเหรอ
พุดดิ้งยังไงวะพุดดิ้งกี่โมง
มันเป็นพุดดิ้งที่ปกติพุดดิ้งมันจะเหลวใช่ไหมมันจะนิ่มๆใช่ไหมเพราะมันจะใส่น้ำเยอะแต่เช้งทำให้มันเป็นพุดดิ้งน้ำน้อย
เฮียเหมือนมาก
แล้วที่มันต้องแข็งอะล็อกเพราะต้องนึ่งให้ไข่สุกเพราะมันมีไข่ไง
อ๋อมีไข่
ไม่งั้นแกอยากลองดูเวอร์ชันตอนมันดิบปะล่ะเหมือนกว่าอีก
เออว่ะ
เนี่ยดูดิเนี่ยมันคืออันนี้เว้ยล็อก
อันนี้เหมือนผัดอันนี้เหมือนปูผัดผงกะหรี่เลยครับ
แล้วเป็นไงรสชาติมันโอเคไหม
อ๋อ เอ้ยโอเคกินเปล่าๆกินได้เหมือนอารมณ์เป็นแบบ snack ของหวานๆนิดนึงแต่ว่ารวมกับสาหร่ายกับข้าวมันแปลกๆมากเลยว่ะ
สาหร่ายกับข้าวมันไม่เข้าใช่ไหม
<laughs> ดีอันนี้ดีเป็นขนม snack ได้ทุกคนเฮ้ยอร่อยแม่งเหมือนอูนิมาก
ฉันอยากชิมบ้างอ่ะเดี๋ยวมา อูนิ <laughs> ฉันอยากชิมเหมือนกันนะฉันอยากรู้ว่าน้องรสชาติเป็นไงวะหรอ
ชิม
ฉันขอชิมอันนี้
ถ้าจะให้บอกว่าคล้ายอะไรคล้ายมัฟฟิน
อ๋อเหรอ
texture คล้ายมัฟฟินใช่ใช่ ใช่ไหม
ทำไมเป็นอย่างนี้
อืม
ไว้อร่อยเหอะ
อร่อยอร่อย
หวานน้อยด้วยเพราะฉันไม่ใส่น้ำตาลเข้าไปเลยหรอก
โคตรเหมือนอันนี้แม่งให้ไปเลย11เต็ม10อ่ะ
เหมือนกับกุ้งอีกเหรอ
เหมือนมากเหมือนกับกุ้งเหมือนกับกุ้งเหมือนสุดๆเหมือนสุดยอดแล้วมันจะเอามาจัดชุดกับซูชิอีกหลอกกูนะเป็นหมาเลย นั่นแหละครับทุกคนก็สุดยอดจริงๆสำหรับเมนูเชื่อไม่ได้วันนี้โดยแล้วนะใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เช้งคนทำด้วยนะครับแล้วก็ร็อคคนโดนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
คู่นี้ก็คือนอนเฝ้าไม่ไปไหนเลย น่ารักจริงๆ เกาเกาอุ้ยใช่เลยฮะเกาไข่แบบคู่เกาคู่ อู้ชอย ใช่นี่สิฮะ